เรื่องของโชคลาภ ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร โปรดใช้วิจารณญาณ ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร งวดที่แล้วมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร งวดที่แล้วมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสาม กันยายน สองห้าหกสี่ ภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าปทุมธานีบางปะอิน มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น ปู่ฤาษีพรหมเมธที่สูง สามสิบสี่ เมตร กุมารเจ้าสัวเฮง โดยที่นำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเล่นเด็ก ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว นอกจากนี้ตลอดทั้งวันที่อาสมฤาษีเณร มีคู่รักและหลายครอบครัวเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร และความเป็นสิริมงคล ทั้งจากพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเฮง รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆภายในอาสม อีกทั้งยังถ่ายรูปที่ซุ้มดอกไม้วาเลนไทน์และมุมต่างๆภายในอาสม ทั้งสวนญี่ปุ่น บ่อปลาคราฟ ถ้ำน้ำตก และมุมสวยงามต่างๆที่ทางอาสมได้จัดไว้ เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนสำหรับประชาชนที่เดินทางมายังอาสม ที่พลาดไม่ได้คือประชาชนได้ขึ้นไปส่องอ่างน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วย หน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธเพื่อหวังโชคลาภ โดยเลขเด็ดทั้งหมดได้แก่ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า ตัวเลขลอยจับกลุ่มกันคือ แปด ห้า เก้า สอง และ ศูนย์ เจ็ด ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรท่าพุทธคุณได้ทำพิธีจรดเลข เรียกว่าเลขโสรสรตะ เป็นพิธีกรรมโบราณ นายปฏิยุทธ์ดาวเหนืออายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของแผงลอตเตอรี่ภายในอาสมฤาษีเณรท่าพุทธคุณ ที่มีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสี่ รับเงินรางวัลมูลค่า หก ล้านบาทกล่าวว่าดีใจกับลูกค้าที่มากราบไหว้ขอพร และได้รับโชคภายในอาสมฤาษีเณรของเราถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งลูกค้าคนดังกล่าวได้มากราบไหว้ขอพรในอาสมบ่อยแทบทุกงวดก็ว่าได้ ทุกครั้งจะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรปู่ฤาษีพรหมเมธดูอ่างน้ำมนต์ท่านฤาษีเณร ลงมากราบไหว้ขอพรกุมารทองเจ้าสัวเฮง แล้วซื้อลอตเตอรี่ที่แผง ช่วงนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามาเรื่อยๆวนเวียนมากราบไหว้กันทั้งวัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้งวดนี้มีรางวัลที่หนึ่งเข้ามาอีก แต่เป็นเรื่องโชคลาภแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอทคอม ค่ะ